ตอนนี้เป็นแพนิคกับซึมเศร้านะเจ้าค่ะแล้วเป็นเยอะพอทุกข์ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์แล้วก็ไม่ทำไมมันไม่หยุดทุกข์เจ้าค่ะ
เหรอ เออ เอาอย่างนี้ ยังดูไม่ครบ ทุกข์รู้ว่าทุกข์นะ แล้วก็อยากจะหายอยากจะพ้นรู้ว่าอยากรู้ตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะจุดสำคัญอยู่ที่ใจไม่เป็นกลาง นะจะซึมเศร้าก็ไม่เป็นไรหรอกนะซึมเศร้าก็ถือว่าเป็นเรื่องทางร่างกายมันซึมเศร้าไป
เจ้าค่ะ
ใจเราเป็นคนรู้สึกนะดูไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ
นะ คนไม่สบาย หาจิตแพทย์บางทีไม่หายนะ บางทีจิตแพทย์นะเอาซีดีหลวงพ่อไปให้คนไข้ฟังนะเขาหายก็มีนะแต่ไม่ใช่ทุกกรณี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
บางกรณีก็ต้องกินยา อย่างพวกสารเคมีในสมองไม่ปกติอะไรพวกนี้ต้องกินยาภาวนาไม่หาย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเราสามารถทำใจให้ผ่อนคลายได้ โดยการรู้ทันใจที่ไม่ชอบอ่ะใจที่ไม่ชอบรู้จักไหม อย่างใจเราซึมเศร้าเราไม่ชอบมันให้รู้ที่ไม่ชอบนี่เลย นะรู้ตรงที่ใจไม่เป็นกลาง พอความไม่ชอบดับนะใจเราจะสบายขึ้นมา
คือ คือใจมันเหี่ยวไม่มีพลังทั้งวันเลยเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีพลัง เหี่ยวรู้ว่าเหี่ยวอยากจะหายรู้ว่าอยาก รู้ทันใจที่อยากไปเถอะ
แล้วมันก็ไม่หายนะเจ้าค่ะมันก็เหี่ยวอยู่มานะนะสักระยะ
ให้ไม่มีอะไรเที่ยง เชื่อพระพุทธเจ้าไหม ไม่มีอะไรเที่ยงหรอก
เจ้าค่ะ
ใจที่เหี่ยวก็ไม่เที่ยงเชื่อสิ ไม่มีหรอกที่เที่ยงเที่ยง เพราะงั้นหนูไปดูนะใจที่ไม่ชอบดูตัวนี้เลย เวลาใจมันเหี่ยวแล้วเราไม่ชอบให้รู้ทันนะ พอมันเบิกบานขึ้นมาแล้วอยากให้อยู่นานๆอยากอีกแล้วนะ ชอบอันนี้เกลียดอันนี้ชอบอันนี้เกลียดอันนี้ใจเรามีอยู่สองอย่างเท่านั้นทั้งวัน
เจ้าค่ะ
ชอบอันนี้แล้วก็เกลียดอันนี้ มันชอบอะไรขึ้นมารู้ทันมันเกลียดอะไรขึ้นมารู้ทันไปฝึกอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
เออโรคซึมเศร้าก็ไม่เที่ยงหรอกว่า
เจ้าค่ะอยากหายมากทรมานทานข้าวก็ไม่กล้าทาน
อยาก อยากเห็นไหม
อยากเจ้าค่ะ
อยากเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นจำไว้นะว่าความอยากเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะ
ก็คือการบ้านก็คือให้กลับไปดูว่าอยาก
ไปดูใจที่ชอบกับใจที่ไม่ชอบนั่นแหละ
ชอบกับไม่ชอบ
พอชอบมันก็อยากได้อยากมีอยากเป็นพอไม่ชอบมันก็อยากให้หาย
เจ้าค่ะ
นะ